บทที่สิบเอ็ดบทสวดมังคลสุตตังเออาเสวนาจะพาลานังปันทิตานันจะเสวนาปูชาจะปูชนียานังเอตัมมังคารมุตตมังปฏิรูปเทสวาโสจะบุพเพจักกตปุญญาตาอัตตะสัมมาป นิธิจะเอตัมมังคารมุตตมังพาหุสัจจันจะสิปปัญจะวินะโยจะสุสิกขิโต สุภาสิตาจยาวาจาเอตัมมังคารมุตตมังมาตาปิตุอุปัฏฐานังปุตตาทารัสสะสังคโห อนากุลาจะกัมมันตาเอตัมมังคารมุตตมังทานันจะธรรมจริยาจะยาตะกันกานันจะสังคโหอะนะ วัชชานิกัมมะกัมมานิเอตัมมังคลมุตตมังอาลตีวิรติปาปามัชฌปานาจะสัญญโมปะปะมาโทจะธัมเมสุเอตัมมังคลมุตตมังคาละโวจะนิวาโตจะสันตุถีจะกตัญญุตากาเลนะธัมมัสสวนังเอตัมมังคลมุตตมัง ขันติจะโสวัจจ สัตตาสมนานันจะทัสสนังกาเลนะธัมมามะสา สากัจฉาเอตัมมังคลมุตตมังตะโปจะพามจริยาจะอริยสัจจานะทัสสนังนิพพานะสัจฉิกิริยาจะเอตัมมังคลมุตตมังพุทธัสสะ พุทธัสสะโลกะธัมเมหิ จิตตังยัสสะนะกัมปติ อาโสกังวิรชังเขมังเอตัมมังคลมุตตมังเอตาทิสานิกัตตวานะสัมพัทธมะปาราชิตาสัพพ ทะโสถิงขัดฉันติตันเตสังมังคลมุตตมันติบทที่สิบสองบทสวดรัตนปริตยังกินจิวิตังอิทาวาหูลังวาสเคสุวายังรัตนังปรณีตังนะโนสมังอติตถาคเตนะอิทัมปีพุทเทรัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหนตุ ขะยังวีลาคังอามาตังปณีตังยัทธนาคาสักยามุนิสมาหิโตนาเตนะธัมเมนะสมาธิกินจิอิทัมปิธัมเมรัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหนตุ ยัมพุทธเสโถปาลวันนยีสุจิงสมาธิมานันตาลิกัญญามาหุสมาธินาเตนะสาโมนาวิชาติอิทัมปิธัมเมรัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหนตุเยปุคละอัฏฐสตังปัสสทาจัตตาริเอตานิยุคานิโหนติเตทักขิเนยสุขตัสสะสาวกาเอตสุทินามิมหาพลานีอิธัมมังอิทัมปิสังเครัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหนตุเยสุปยุตตามนัสสาทันเฮนานิกามิโนโคตมัสสาสานัมหีเตปฏิปตาอมตังวิไคหาเลียทามุทานิพุติงพุชามานาอิทัมปิสังเครัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหนตุขีนางปุรานังนวังนัตถิสัมภวังวิลาติจิตตายติเกภวสมิงเตขีนาพีชาอวิรุณหิชันทานิพินทติทีรายถายัมปทีโปอิทัมปิสังเครัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหนตุ บทที่สิบสามบทสวดธรรมบทสหวัคอัตตหะหะเวชิตังเสยโยยาจายังอิตลาปชาอัตตทันตสะโปสัสสะนิจจังสัญญาตจาริโนเนวเทโวนะคันทโพนะมาโลสหโพ พม พมมุนาชิตังอปชิตัง กายิลาตถารูปัสสะชันตุโน บทที่สิบสี่บทสวดเกตปุตตสูตรภาสิตมิทางเตนะภควโตชานตาปัสสตาอรหตาสัมมาสัมพุทเทนะเอถะตุมเหมาอนุสสเวนะมาปาลัมมะปาลายะมาอิติกิริกิลายามาปิตะกะสัมปทาเนนะมาตะเกเหตุมานะยะคะเหนะมายะอากาละปาริวิตะเกนามาทิฏฐินินานักขันติยามาทัพพะรูปะตายามาสมะโนสมะโนคุลุยะถาตุมเมเหอัตตนาวชาเยเนยยาถาอิเมธัมมาอากุสลาอิเมธัมมาสาวชาอิเมธัมมาวิยูคละหิตาอิเมธัมมาสัมมัตตาสัมมันทีนาอิหิตายาโอขายาสังวัตันติอัฏฐะอัฏฐตุมเมเหปัชชะเหยยาถายะถาตุมเหอัตตนาวาชาเนยยาถาอิเมธัมมากุสลาอิเมธัมมาอนาวชาอิเมธัมมาวะวินยูปัสสัทธาอิเมธัมมาสัมมัตตาสมาทินาหิตายาสุขายะสังวัตันติอัฏฐตุมเมเหอุปสัม สัมปัชชะวิหาเลยยาถาติ บทที่สิบห้าบทสวดอุปเนยยสูตรอุปาณียติชีวะตามัปปะมายุงชะรูปานีตัสสานะสันติตานาเอตังพะยังมาลาเนเปฆามาโนปุญญานิกายิลาถะสุขาวหานีอุปาณียติชีวิตามัปปะปะ ปะมายังชะรูปานีตัสสานะสันติตานาเอตังพะยังมาลาเนเปฆามาโนโลกามิสังสะปะเชปะชะเหสันติเปโขเยโยทะโยทะกาเยสังยะโมวาจายาอุทาจะเจตสาตตังตัสสะเปตัสสะสุขายะโหนติยังชีวมาโนปะปะกาโลติปุญญังธัมโมหะเวรคติธัมมจาริงธัมโมสุจินโนสุขะมาวหาติเอสานิสังโสสัมธัมเมสุจินเนนะทุกขติงคัจฉติธัมมจารีสัพเพสังขาราอานิจจาติยถาปัญญายาปัสสติอัฏฐานิพินทติทุกเขเอสามะโควิสุทธิยาสัพเพสังขาราทุกขาติยถาปัญญายาปัสสติอัฏฐานิพินทติทุกเขเอสามะโควิสุทธิยาสัพเพธัมมาอนัตตาติยถาปัญญายาปัสสติอัฏฐานิพินทติทุกเขเอสามะโควิสุทธิยา บทที่สิบหกบทสวดอานาปันนกชาดก อาปันนกัฏฐานะเมเกทุติยังอาหุตกิกาเอตทัญญายะเมธาวีตังคันเหยยะอาปันปันนกังพาหุงเวสารนังยันติปภตานิวนานิจาอารามาลุขะเจตยานิมนุสสะสา พายะพายตัชชิตา เนตังโขสรณังเขมัง เนตังสรณมุตตมัง เนตังสรณมาคัมมาสัพพทุกขาปมุจจติ โยจะพุทธันจะธัมมันจะสังฆัญจะสรณังคโต จัตตาริอริยสัจจานิสัมมัปปัญญายาปัสสิปัสสติ ทุกขังทุกขสามุปาทัง ทุกขังสะจะอติ กมังอริยันจะอัตถังขิกัง ทุกขูปสามะ คามินาง เอตังโขสรณังเขมัง เนตังสรณมุตตมัง เอตังสรณมาคัมมาสัพพะทุกขาปมุจจติ บทที่สิบเจ็ด บทสวดภัทเทกรัตตคาถา อาตีตังนานะวาคาเมยนะปฏิกังเขอนาคตัง บุคคลไม่ควรคำนึงถึงสิ่งที่ล่วงแล้ว ไม่ควรมุ่งหวังสิ่งที่ยังไม่มาถึง ยะถาตีตัมปะหีนันตังปะปันตัญจะอนาคตัง สิ่งใดล่วงแล้ว ล่วงไปแล้ว สิ่งนั้นก็เป็นอันละไปแล้ว สิ่งที่ยังมาไม่ยังมาไม่ถึงก็เป็นอันยังไม่ถึง ปัจจุปันนันจะโยธัมมังตัฏฐาตัฏฐาวิปัสสติ อสังหีลังอสังกุปปังตังวิธานะ มะพุนุพลูหเย ก็บุคคลใดเห็นแจ้งธรรมปัจจุบันไม่ง่อนแง่นไม่คลอนแคลนในธรรมนั้นๆได้ บุคคลนั้นพึงเจริญธรรมเนืองๆธรรมนั้นเนืองๆให้ปรุโปร่งเถิด อัจเชวะกิจจมาตัปปังโกชัญญามรณังสุเว พึงทำความเพียรเสียในวันนี้แหละใครเล่าจะรู้ความตายในวันพรุ่ง นะหิโนสังคารันเตนะมหาเสเนนะมัจจุนา เพราะว่าความผัดเพี้ยนกับมัจจุราชผู้มีเสนาใหญ่นั้นย่อมไม่มีแก่เราทั้งหลาย เอวังวิหาริมาตาปิงอาโหรตามะตันทิตัง ตังเวภัทเทกรัตโตติสันโตอาจิคเตมุนีติ พระมุนีผู้สงบย่อมเรียกบุคคลผู้มีปกติอยู่อย่างนี้ มีความเพียรไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันและกลางคืนนั้นแลว่า ผู้มีราตรีหนึ่งเจริญด้วยประการฉะนี้แล บทที่แปดบทสวดอภิณหปัจจเวกขณปาฐะชาลาธัมโมมหิชลังอนัตติโต เรามีความแก่เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความแก่ไปไม่ได้ พยาธิธัมโมมหิพยาธิงอนัตติโต เรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความเจ็บไข้ไปไม่ได้ มรณะธัมโมมหิมรณังอนัตติโต เรามีความตายเป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความตายไปไม่ได้ สัพเพหิเมปิเยหิมานาเปหินานาภาโววินาภาโว เราจะละเว้นเป็นต่างๆ คือว่าเราจะต้องได้พลัดพรากจากของรักของเจริญใจทั้งสิ้นทั้งทั้งหลายทั้งปวง กัมมสกโกมหิกัมมทายาโทกัมมโยนิกัมมพันธุกัมมปฏิสารโน เรามีกรรมเป็นของของตน มีกรรมเป็นผู้ให้ผล มีกรรมเป็นแดนเกิด มีกรรมเป็นผู้ติดตาม มีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัย อย่างกัมมังกลิสามีกัลยาณังวาปาปะกังวาตัสสะทายาโทภวิสามี เราทำกรรมอันใดไว้เป็นบุญหรือเป็นบาป เราจะเป็นทายาท คือว่าเราจะต้องได้รับผลของกรรมนั้นสืบไป เอวังอัมเหหิอภินหังปัจเจเวคิตพัง เราทั้งหลายควรพิจารณาอย่างนี้ทุกวันทุกวันเถิด บทที่สิบเก้าบทสวดเทวตาอุยโยชนะคาถา ทุกขปัตตาจนิทุกขาภายปัตตาจนิพยาโสกปัตตาจนิโสกาโหนตุสัพเพปินานิโน เอตาวตาจะอัมเหหิสัมปตังปุญญสัมปทังสัพเพเทวานุโมทันตุสัพพะสัมปติสิทธิยา ทานังทัทันตุสัทธายาสีลังลักขันตุสัพพทาภาวนาพิรตาโหนตุขัจฉันตุเทวตาคตาสัพเพพุทธาภลปัตตาปัจเจกนันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะละขังพันธามิสัพพโส บทที่ยี่สิบบทสวดเทวตาปัตติทานคาถา หันธรรมยังปฏิทานคาถาโยภานามเส ยาเทวตาสันติวิหารวาสีนีตูเปคาเลโพธิคาเลตาหิงตาหิงตาธรรมทาเนนะภาวันตุปูชิตาโสถิงกาโลนเตถะวิหารมันทะเล เถราจามานาอนาวกาจาภิกขโว สารามิกาทานาปัตปฏิอุปาสกาคามาจะเทสานิ นิคามาจะอิสลาสปานะภูตาสุขิตาภาวันตุเตชลาพุชชาเยปิจะอันทสัมภวา สังเสทชาตาอัทโวปปาติกา นิยานิกังธรรมวาลังปฏิชัต ปฏิจเต สพเพปิทุกขัสสะกะโลนตุสังขายังทาตุจีรังสตังธัมโมธัมมัทธลาจะปุคลา สังโฆโหนตุสามโควะ อัฏฐายะจะหิตายาจะอัมเหระขตุสัทธัมโม สัพเพปิธัมมจาริโน วุฒิงสัมปาปุเนยามะธัมเมอริยปะเวทิเต บทที่สวดสัพพปัตติทานคาถา หันธรรมยังปัตติทานคาถาโย พะนามะเส ปุญญัสสิทานิกตัสสะ ญาณัญญาญาณัญญานิกตานิเม เตสัญจะภาคิโนโหนตุ สัตตานันตาปะมานกา เยปิยาคุณวันตายะจะไมหังตาปาติปิตาทโย ทิฏฐาเมจาปายะทิฏฐาวา อัจเย มัตนัตตะเวลิโน สัตตาติทันติโลกัสมิง เตภุมมาจตุโยนิกา ปัจเจกจตุโวกาลาสังสะสังสลันตาภวาภะเว ยาตังปฏิทานัมเม อนุโมทันตุเตสะสายัง เยจิมังนัปปชานันติ เทวาเตสังนิเวทนัง มะยาทินนานะปุญญานังอนุโมทนะเหตุนา สัพเพสัตตาสทาโหนตุอเวรุโนสุขชีวิโน เขมัปปะทันจะปปโปนตุเตสาสาสินะตังสุภา ขอสัตว์ทั้งหลายไม่มีที่สิ้นสุดไม่มีประมาณ จงเป็นผู้มีส่วนแห่งบุญที่ข้าพเจ้าได้ทำในบัดนี้ และแห่งบุญทั้งหลายอื่นที่ข้าพเจ้าได้ทำแล้ว คือชนเหล่าใดเป็นที่รักผู้มีคุณ มีมารดาและบิดาของข้าพเจ้าเป็นต้น ที่ข้าพเจ้าได้เห็นหรือไม่ได้เห็น และสัตว์ทั้งหลายอื่นที่เป็นกลาง และมีเวรกันตั้งอยู่ในโลก เกิดในภูมิสาม เกิดในกำเนิดสี่ มีขันธ์ห้า และขันธ์หนึ่ง และขันธ์สี่ ท่องเที่ยวอยู่ในภพน้อยและภพใหญ่ สัตว์เหล่าใดทราบการให้ส่วนบุญของข้าพเจ้าแล้ว ขอสัตว์เหล่านั้นจงอนุโมทนาเองเถิด ก็สัตว์เหล่าใดย่อมไม่ทราบการให้ส่วนบุญของข้าพเจ้านี้ ขอเทพทั้งหลายจึงแจ้งแก่สัตว์เหล่านั้น เพราะเหตุคืออนุโมทนาบุญทั้งหลายที่ข้าพเจ้าให้แล้ว ขอสัตว์ทั้งปวงจงอย่ามีเวร อยู่เป็นสุขเสมอเถิด และจงถึงทางอันเกษมเถิด ขอความหวังดีอัน ความหวังอันดีของสัตว์เหล่านั้นจงสำเร็จเถิด ด้วยอานุภาพแห่งสัจจะอธิษฐาน อานุภาพแห่งความเพียร และอานิสงส์แห่งการบูชาพระรัตนตรัย ด้วยการสาธยายบทสวดมนต์ พระสูตร พระปริตร และพระคาถาเหล่านี้ ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้า ขอให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งปวง ขอให้ข้าพเจ้าเจริญทั้งทางโลกและทางธรรม ขอทวยเทพทวยเทพเทวดาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนต์และธรรมะเหล่านี้ เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอำนวยพรให้แก่ข้าพเจ้า และวัตถุมงคลพระกริ่งไพรีพินาศ โดยมูลนิธิสมเด็จพระญาญาพระญาณสังวรวัดบวรนิเวศวิหาร ตลอดจนวัตถุมงคลทั้งหลายที่สามสิ่งสร้างขึ้น ทั้งที่ผ่านมาและที่จะจัดสร้างในอนาคต ขอจงเปี่ยมด้วยอานุภาพแห่งพระปริตรและคำมงคลในพระคาถาต่างๆ ขอจงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการเทอญ สาธุ บุญกุศลข้าพเจ้าทั้งหลายอันเกิดจากการสวดมนต์เจริญจิตภาวนาขอน้อมถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชา ขอผลบุญนี้จงส่งถึงผู้มีจิตศรัทธาร่วมสวดมนต์เจริญจิตภาวนาทุกท่านขอจงปลอดภัยจากราชภัยทั้งปวงพ้นจากความทุกข์กายทุกข์ใจทั้งสิ้น ประสบความสำเร็จเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานชนะต่ออุปสรรคและมารทั้งหลาย สมบูรณ์พร้อมด้วยธนสมบัติธนสารสมบัติ บริวารสมบัติมีดวงตาเห็นธรรมสำเร็จในการวิปัสสนากรรมฐานเกิดปัญญาญาณและเจริญด้วยปัจจุจตุรพิธพรชัยทั้งสี่คืออายุวรรณะสุขาภละเทิน ขออนุโมทนาบุญกับครอบครัวยอดเศรษฐีทุกท่านเถิด สาธุ